ชูนิ้วไม่ใช่ต้องมือนะต้องเน้น
ตอนนี้ เอาปลาไปส่งเพนะครับตอนนี้นะครับ เอาปลาไปส่งเพ ตัวใหญ่ครับ เอ่อ ตกตัวหนึ่งครับประมาณ เจ็ดโลเจ็ดเจ็ดแปดโลนะครับมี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 ไส้เจ็ดแปดโลนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับ ใหญ่จริงๆครับใหญ่มากๆครับนี่ปลาที่บ้านแหลมไส้นะครับ ตำบลชะเลอำเภอชะกอนจังหวัดสงขลานะครับ
ช่วงตัวมานั่งบนด้านหรอก
ได้ได้ได้ ตอนนี้กำลังลำเลียงปลานะครับ นี่จะไปไม่ถึงกระชังที่นะครับตอนนี้ปลาอยู่ในนี้ก็ประมาณ ห้าหกร้อยลูก นะครับประมาณห้าหกร้อยลูกนะครับ
ยังร้อนกันอยู่อ่ะ
ลำเลียง ปลาแกประมาณเจ็ดสิบตัวหรือว่าห้าหกสิบตัวนี่ครับ มากครับตอนนี้มากมาก
โอ้ยังร้อน
ครับผม กำลังลำเลียงนะครับ ไปไป อ่าไปขึ้นรถ รถที่มาจากมหาชัยหรือว่ารถมาจาก อ่าที่เขามารับซื้อนะครับ ย่อยมากกับตัวนี้โอ้ ผมไม่กล้าเอาด่านเปิดออกไปได้นะครับตัวเดียวมันจะโดดนะครับ เนี่ย ไปกันสามคน รอบแรกเอาไปแล้ว สองกระยังนะครับ แต่รอบนี้ อีกหนึ่งกระจัง แล้วตอนเดียวมีลำลังนะครับเอาไปอีกหนึ่งกระจังนะครับ โอ้ยนะครับกำลังลำเลียงนะครับตอนนี้ กำลังลำเลียง ผมนั่งเรื่อยแล้วครับตอนนี้ ดูกับความใหญ่ ตัวนี้วัดด้วยสายตาก็ประมาณแปดโลนะครับ ดูด้วยสายตาแล้วนะครับประมาณแปดโล ใหญ่มากครับปลากอกนี้เป็นปลาที่ใหญ่ นะครับ อ่าสวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับทุกๆอ่า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่อง ผู้บรรยายใต้สไตล์ขุนเดชนะครับ วันนี้มาช่วยจับปลาพงนะครับปลากระพงขาว ที่เลี้ยงในทะเลสาบ สงขลานะครับ แห่งบ้านชะเลนะครับ บ้านชะเลครับอำเภอเสียนครจังหวัดสงขลานะครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากโอ้โห มีหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าแกงส้มต้มยำแล้วก็ อันหนึ่งมะนาวหนึ่งบ๊วยนะครับได้หมดปลากระพง แล้วรับประกันความมันนะครับว่าปลาที่ที่นี่มันมากครับมันมันมันสุดๆเลยนะครับ เราการันตีมาจากอเมริกาแล้ว อเมริกาการันตีแล้วครับว่ามัน มันเป็นปลาซ่องน้ำนะครับ ซ่องน้ำซ้ำน้ำมันมีน้ำกร่อยน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลนะครับ โอเคนะครับผมฝากไปด้วยคลิปนี้ สวัสดีครับ